บวกแปดพันห้าบวกห้าร้อยบวกห้าร้อยบวกห้าพันเก้าบาทสามหนึ่งนะครับสามหนึ่งนะกินเต็มนะครับสกอร์สูงสามลูกนะครับสามหนึ่งนะใครตามเฮียก็มีกำไรเอาไว้เล่นยูโรป้าลีกคืนนี้แล้วนะครับสวัสดีเที่ยงวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับก็ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะเดี๋ยวเฮียจะให้ดูนะครับว่าเมื่อวานนะเฮียบวกเท่าไหร่สรุปกันให้ดูเลยบวก หกหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะครับทั้งอาทิตย์นะวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับรวมเอาเองนะว่าเฮียบวกไปเท่าไหร่แล้วนะครับนี่เล่นเมื่อวานนะครับทุนน้อยทุนเยอะไม่เกี่ยวนะครับเล่นตามเฮียนะเล่นตามวิธีเฮียนะมีแต่เจ้ากับเจี๊ยะนะครับอย่างที่บอกนะเมื่อคืนก็ลิเวอร์พูลทีเด็ด VIP นะในกลุ่มนะเล่นเยอะสุดนะครับบวก สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเป็นยังไงครับเล่นตามเฮียนะครับอย่าอ้างนะครับว่าทุนน้อยทุนเยอะไม่เกี่ยวครับเล่นตามวิธีเฮียนะครับมันอยู่ที่การบริหารเงินทุนนะครับแล้วก็การดูข้อมูลนะครับว่าคู่ไหนน่าเล่นไม่น่าเล่นนะครับคู่ไหนไม่มีข้อมูลก็จะไม่เล่นนะครับเดี๋ยววันนี้ลุยกันต่อนะยูโรป้าลีกนะครับโอ้โหเตะกันเยอะมากเที่ยงคืนห้าสิบหกนาทีนะเมื่อคืนที่เฮียให้นะลิเวอร์พูลนะครับมีบอลเต็งอย่างเงี้ยเน้นๆอ่ะวันละตัวนะนี่เห็นไหมขอบคุณครับเฮียลุ้นกันในกลุ่มเชียร์ด้วยกันในกลุ่มนะครับดูคนในกลุ่มก็จะลุ้นตามเฮียนะครับในกลุ่มนะเฮียกวินพารวยครับนับตังรอนี่เห็นไหมแบบนี้ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับเมื่อคืน สองศูนย์ เน้นๆนะครับลิเวอร์พูลอยากเข้ากลุ่มแบบนี้นะครับวันนี้มีบอลไทยนะครับแล้วก็ต่อด้วยยูโรป้าลีกนะครับรอบดึกอยากตามเฮียนะครับอยากเล่นตามเฮียอยากบวกอยากมีรายได้ทักแชทมาเลยครับเดี๋ยวเฮียพาเข้ากลุ่มครับเดี๋ยวลุยกันต่อฟุตบอลไทยนะอ่าวันนี้ชลบุรีเจอ บี จี นะครับชลบุรีถือว่าสถานการณ์ผ่อนคลายลงไปเยอะนะครับหลังจากที่สุพรรณก็แพ้สุโขทัยก็แพ้นะครับทำให้โอกาสรอดตกชั้นชลบุรีเยอะนะโค้ชเตี้ยเน้นในบ้านครับวันนี้เจอ บี จี ก็จริงแต่เฮียคิดว่าเน้นอะเออโค้ชเตี้ยเน้นแน่นอนนะวันนี้ชอบชลบุรีนะครับกดไปนะสองหมื่นคิดว่าในบ้านโค้ชเตี้ยจะเอาทุกนัดนะครับหลังจากนี้นะครับชลบุรีเน้นทุกนัดเน้นทุกนัดแน่นอนนี่เรียบร้อยชลบุรี สองหมื่นนะครับลองหนึ่งลูกนะคิดว่าถ้าแพ้ก็แพ้ไม่ขาดนะแต่มุมเสมอก็มีนะครับในบ้านชลบุรีเน้นอยู่แล้วส่วนอีกคู่หนึ่งสมุทรปราการซิตี้นะครับเจอกับราชบุรีมิตรผลนะครับราชบุรีนอกบ้านก็กระท่อนกระแท่นนะครับส่วนสมุทรปราการอย่างที่รู้ๆกันนะเป็นทีมที่ยิงเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านนอกบ้านนะวันนี้สูงสามลูกเฮียว่ามุมสูงเยอะอาจจะยิงก็ได้ทั้งทั้งสองทีมอะลุ้นเม็ดสี่แล้วกันนะน่าจะมีสามลูกกดไป สามหมื่นสกอร์สูงลุ้นราชบุรียิงด้วยนะครับและเป็นทีมที่ได้จุดโทษกันบ่อยได้จุดโทษบ่อยแล้วก็เสียจุดโทษบ่อยด้วยกวินกดทีไรเน่ปั่นป่วนทุกทีกลัวกวินหรือเปล่าไม่รู้เดือดท้ายเกมนะครับราชบุรีกับสมุทรปราการแล้วจบเกมครับนี่แจ้งยอดบวกกันมาแล้วนะดูในกลุ่มครับบวกแปดพันห้าบวกห้าร้อยบวกห้าร้อยบวกห้าพันเก้าบาทสามหนึ่งนะครับสามหนึ่งนะกินเต็มนะครับสกอร์สูงสามลูกนะครับสามหนึ่งนะใครตามเฮียก็มีกำไรเอาไว้เล่นยูโรป้าลีกคืนนี้แล้วนะครับได้กำไร สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย นะครับคู่สมุทรปราการกับราชบุรีสูงสามลูกนะครับใครจะตามทีเด็ดยูโรป้ารอบดึกก็ทักแชทมานะครับเดี๋ยวแจกในกลุ่มนะครับทีเด็ดวันนี้แจกในกลุ่มนะครับมีสเต็ปด้วยนะนะครับวันนี้มีสเต็ปนะครับยูโรป้าลีกรอบดึกนะครับอยากได้ทีเด็ดก็ทักมาเลยครับวันนี้เริ่มช่วงเวลาแรกนะเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีนะครับยูโรป้าลีกนะทักแชทมาเลยครับกดเก้าเก้ามาเดี๋ยวเฮียสี่ทุ่มลงทีเด็ดในกลุ่มนะครับทีเด็ดวันที่สิบเอ็ดคืนนี้ครับยูโรป้าลีกเน้นๆครับทักแชทมาเลยครับเดี๋ยวเฮียพาเข้ากลุ่มไปตามบอลเต็งบอลสเต็ปคืนนี้ครับ